ไม่เลย เพื่อนก็เล่นเควสเป็น กูกรานปอดไหวเสียการนำประปาดีวะ เสียกากอยเดือน700-800บางคนเดือนเป็นพันมันสิ้นเปลืองโดยไรประโยชน์เราคนแก่ไม่ใช่รอยทำอะไรได้ โอ้ไม่มันมีเลยบางทีก็รายวัน จะมักเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้ พอนี้ จ้างก็จะเครื่องแต่ตัวจับ รุ่นน้อยที่เล่นเควสจำจุ้ง ก้องกูก็จำจุ้งก้องมึงมันตีดีรออยู่กันนั่น เห็นรุ่นยังไกวใจวายไปเปื่อนกี้นี่ครับ มวยไทย จำจุ้ง ไอ้โกนก็ได้ไอ้โกนตอนนี้ไอ้โกนมันตึงไอ้โกนออกแล้วนะปี58เดือนมกรานี้ไอ้โกนออกถ้าจำจุ้งตอนนี้จำจุ้ง5เฮ็ดเฮ็ดได้มั้งเฮ็ดแกงเฮ็ดแหม่ม ร้อยไอ้ตามันเปรตคุยไปเอามันแต่ได้เฮ็ดปลวก พอเล่นได้ กูกดไปแล้วแต่กูทำไม่เป็นมันเราก็สมัครปลูพี่เท่งทำไม่เป็นล่ะไม่เป็นหรอก ก็ทำเพื่อหนุ่ยเล่นเควสเล่นลายกันจะมักโลด โลดตีน้อยโลดแอป ทำไมครบ ทำไมจะแอปน้อยคือ ไม่กล้าใจได้พุทธ เพราะวันมันได้ผลประโยชน์เลยมั่งเลยได้ไอ้ปนันหอมได้ละจริง กูเห็นคนเต็มโยเวอร์บาจุนหมดแล้ว หันตะไกเตียวตามยิงผมตายล้น พอไปตรงไหนเช็คอิน โรชาติแล้วไม่ตายเหรอ กูถ้าเป็นหม้อแลดวงกูกว่าป้ากูก็เป็นเพื่อนในเควสคอน2 เดือนแล้วกูตายไอ้ปูก จอยกูโรชาติ หันก็เป็นเพื่อนกัน บ้าหมดแล้วคน หลังตีปูอายุ70เป็นเพื่อนกับล้าน เว้นแต่กันวันนี้มาหนังว่าใจไม่แดงเดี๋ยวตอนนุยรับปูเป็นเพื่อนคนวะเดี๋ยวปูนี่เพื่อนปลู ก็ว่าเพื่อนในเควสไม่ใช่เพื่อนกุ้ยปนี้ไม่ใช่เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้เกลือเพราะว่าเนอะจีบยิ่งได้แล้วที่เล่นเควสกูได้กูนงแล้วเศร้าหาดใหญ่ไกลรัก รูปใต้ช่วยแก่ตายนะเควสกูแลกอยู่2 เดือนกูนัดมาพบแต่กิมยงมาถึงเห็นตัวจริงกว่าน้องวันนี้ไม่ขึ้นเปล่าอ่ะ ใช่ตัวจริงมันลิง อันโอหน้าเป็นตุ๊ดเป็นกุดเป็นกุ้ยว่าใจแต่หน้าเป็นปนันมันว่ามันใจครีมเรียนน้ำวะ อ้าว ครีมเรียนน้ำหน้าออกน้ำเป็น มันปลายุ่นเด้อ ยังเป็นอาจจะไม่ พี่หนุ่ยครับในชีวิตพี่หนุ่ยมีเมียมาทั้งหมดกี่คนที่แต่งงานจดทะเบียนนั้น17แต่ผมนึกมันเกือบร้อยครับ
นึกออกได้เหรอ
กับนึกได้ครับ
ผู้เก่งนะ
ครับ ได้กรอบเรียผมประมาญี่ปุ่นเกาหลี อีสานเนื้อกรอบ
ผู้หญิงถ้าสวยที่สุด
แปลอิสลาม ตามใจประเทศไหนแปลคนอิสลามช่วยว่าเพื่อนคนอิสลามนี่ตาคม
ตาคม
กับตัดยางไม่เกี่ยวปักตื้อมีด ยืนคลิปตานำยางเลยกลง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  มันคมแรงเหรอใจมึง เวลาจูบแล้วมูกไม่คาดหรือ จีบอยากไหมนุ่นอิสลาม คนอิสลามนี่ก็น่ารัก จีบไม่อยากแต่ว่าเปลืองกาโทรศัพท์ จอยรับแล้วไม่ไกลว่าไงนี่ แรงมากแรงไม่มากแต่ว่าแรงคำเดียวตั้งจะบุง กูโตไปตี 5:30วันเย็นก็รับฮัลโหล
ฮัลโหล